ห้ามเด็ดดอกเข็มนะคะเกิดตำรวจจะจับนะคะห้ามใครเข้าใกล้เชื้อโรคเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวเชื้อโรคจะเข้าตัวตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้อาหนูน้อยนะคะจะมาเที่ยว เมกาบางนากันนะคะวันนี้อาหนูน้อยมาเที่ยวสวนสุขภาพค่ะ มาวิ่งออกกำลังกายนะคะ
อ้าววิ่งเลยค่ะ
ไอ้ข้างล่าง
เอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหน เฮ้ยโห พอแล้วสูงไปสูงไปลงมา มันจะตกนะคะ ไม่วิ่งลงมาค่ะ ค่อยๆลง จับกำแพงค่ะ จับแล้วค่อยๆลงมาค่ะ เก่งมาก นั่นแหละ เอาละเอาละ โอ้โหตอนนี้อาหนูน้อยกำลังปีนภูเขาอยู่นะครับ โอ้โห โอ้ยลงได้ไหมครับ
ลงได้ค่ะ
เอาเก่งมากเลยนะครับอาหนูน้อย ค่อยๆลงครับเดี๋ยวล้มนะครับปอกเลือดนะครับ เย้ โอ้โห ทำไมไปสูงจังเลย ค่อยๆลงนะคะ
ของล่างอ่ะ นี่ พ่อค่ะ คุณชื่อระบบจะมีอะไรอยู่นะ
อะไรนะคะ
คุณชื่อระบบจะมีอะไรอยู่นะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรติดแล้วชิชิโนบุ
พ่อมันสูง
อะไรคะ
สูงน้ำ
โอ้น้ำตก น้ำพุเขาเรียกน้ำพุค่ะ
คุณพ่อพาเดินบันไดนู้นเลยค่ะคุณพ่อวงกลมวงกลมนู้นอ่ะ
ได้ค่ะ
นะ
ได้ค่ะ มาไหนไปวิ่งไปหาน้ำพุสิ
พ่อไปขึ้นใหญ่นู่นไป
หอมสู้ๆหน่อยค่ะ อาหนูน้อยจ๋าสู้ๆก่อนทำยังไงคะ เก่งมาก โอ้โหตอนนี้กำลังปีนตาข่ายยักษ์ ปีนส่วนที่สูงที่สุดเลย โอ้ โอ้โห อ๋อทำไมทำได้โอ้ย เย้เอาเย่หน่อย เย้ เมื่อมีไต่ขึ้นก็ต้องมีไต่ลงนะครับ โอ้คุณอาหนูน้อยไต่ลงเองเลย โอ้โห เนี่ยเนี่ย เนี่ยไต่ลงเองเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเฮ้ สุดยอด หลังจากออกกำลังกายเหนื่อยโอ้ยมาดูน้ำพุแล้วก็ดื่มน้ำดีกว่านะ อ้าวจะไปไหนเนี่ย
จะไปหาเจ้าหมี
จะไปหาเจ้าหมีโอเคค่ะเดี๋ยวไปหาเจ้าหมีกัน เจ้าหมีอยู่ไหนนะคะลูก
นู่นค่ะ
ไหน
นู่นค่ะ
โอ้อยู่นู่นเอง นู่นไปเลยโอ้โหเจ้าหมียักษ์ โอ้ยข้าวหอมเล่นกับเจ้าหมียักษ์แล้ว คุณอาหนูน้อยอุ้ย อุ้ย ต้นอะไรคะลูก
เรียกว่าต้นดอกเข็ม
ต้นดอกเข็ม <laughs> โอ
นี่ต้นดอกเข็มจะยาวแบบนี้
้เที่ยวเหนื่อยแล้วก็
เนี่ยต้นดอกเข็มต้องเป็นแบบนี้นะคะ
ไหนเป็นแบบไหนคะ
นี่ค่ะ
โอ้
ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นแบบนี้เลย
นี่ตรงนี้ก็มีนะคะ
ไหนตรงไหนคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้นี่ค่ะนี่
แล้วนี่ดอกอะไรคะสีม่วงเนี่ย
ไหนคะ
นี่ไง
ก็ดอกคอสมอสสีม่วงนี่ค่ะ
ดอกคอสมอสสีม่วงใช่มันใช่เลยเนี่ย
ดอกคอสมอสสีม่วงนะคะมันมีดอกคอสมอสสีชมพูนะคะ
อ๋อคอสมอส
นู่นค่ะ ดอกคอสมอสสีชมพู
อ๋อดอกคอสมอสป่ะพาไปดูหน่อย
เนี่ยค่ะเรียกว่าดอกต้นเห็นนู่นตรงนู้น
ดอกต้นเข็ม
เนี่ยนะตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรง
โอ้โอ้ย
นี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
โอ้โอ้โอ้
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มี
วันนี้อาหนูน้อย channel นะครับก็ มาเดินเล่นที่สวนสุขภาพเมกาบางนานะครับ วันนี้มาออกกำลังกาย คนเดียวเลยนะครับ พี่สาวไม่มานั่งตากห้องแอร์อยู่ที่บีควิกนะครับเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่อง เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมโควิดถึงใส่หน้ากากไหมคะน้องๆเนี่ยนะคะ
ฮะ ไหนคะ
เนี่ยนะคะเนี่ย
ทำไมคะ
โควิดเขาใส่หน้ากากไหมคะน้องๆ
วายโค อันนี้มันเป็นเชื้อโรคค่ะกลัวโควิด
เนี่ยค่ะกลัวโควิดเนี่ยค่ะ
ใช่เชื้อโรคก็กลัวโควิดด้วยนะเนี่ย
อันนี้นะคะน้องๆเนี่ย น้องๆเนี่ยห้ามใครเข้าใกล้เชื้อโรคเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวเชื้อโรคจะเข้าตัวตัวเองนะคะน้องๆห้ามค่ะ ห้ามเด็ดดอกเข็มนะคะเกิดตำรวจจะจับนะคะ แล้วห้ามแตะดอกเข็มตอนที่มีแมงมุมอยู่นะคะเดี๋ยวมันจะกัดตายเลยนะคะห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ เนี่ยน่ะห้ามเด็ดขาดห้ามเล่นน้ำตรงนู้นเลยนะคะ
น้ำตรงไหนคะ
ตรงนู้นค่ะ
ไหนตรงไหน
ห้ามเล่นน้ำตรงนี้เลยนะคะ
วาย
เพราะมันสกปรก
มันสกปรก
ห้ามเล่นเด็ดขาดเลยนะคะ
ครับ
ห้ามเล่นเด็ดขาด
ทำอะไรคะ
วาดรูปค่ะ
อ๋อวาดรูปอะไร
วาดรูปของเราค่ะ
อ๋อเขียนตามตัวหนังสือ อาหนูน้อยเหนื่อยหรือยังคะลูก
แต่ไปแค่ห้องแอร์กับพี่ปืนก็จะ
ไปไหนนะคะ
แค่ห้องแอร์ค่ะแต่ เหยียบหญ้าไม่ได้นะคะ ห้ามเหยียบหญ้าห้ามเหยียบอะไรห้ามเหยียบน้ำ ห้ามเหยียบน้ำแล้วก็ห้าม เหยียบน้ำแล้วเราก็ห้ามลุยน้ำแล้วก็ห้ามเด็ดดอกไม้แล้วห้ามกินเกสรจากดอกไม้แล้วห้ามมาอยู่ใกล้ผึ้งเพราะผึ้งจะต่อยนะคะผึ้งจะต่อยตูดเลยนะคะ
ต่อยตูดใครคะ
ใส่ตูดพ่อเนี่ยค่ะ
ว้าวโอเคโอเค
โอเคนะคะ
โอเคค่ะพ่อกลัวแล้วค่ะเดี๋ยวผึ้งจะตูดต่อยตูดพ่อ
ห้ามเข้าใกล้เชื้อโรคเด็ดขาดนะคะ
ค่ะดีมากเก่งมากแต่เราออกกำลังกายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคอันนี้ควรจะออกกำลังกายจะได้แข็งแรงนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูน้อยเหนื่อยนะคะ ขอหนูน้อยขอไปพักห้องแอร์ก่อนนะคะก่อนเข้าห้องแอร์ก็ต้องถ่ายรูปก่อนนะคะ
เจอกันเดี๋ยวลาผู้ชมก่อน
ลา
สำหรับคลิปนี้เจอกันแค่นี้ค่ะพูดสิ
สำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ โอ้ยชิโนบุเอาบินไปเลยชิโนบุ